สวัสดีจ้า มาค่ะ เก็บต่อจาก อี พี ที่แล้วจ้า เก็บเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์ด้วยกันจ้า เบอร์รี่เต็มป่าเลยจ้า บลูเบอร์รี่ป่านี่จะประมาณนี้จ้ะ ถึงบอกว่าดกเต็มป่า เต็มป่าเต็มดงอยู่แต่ว่ายังเอาไม่ได้เด้อจ้ะเด้อ ช่วงเริ่มต้นยังสุกไม่หมดจ้ะ เนี่ยถามว่าดกไหม ดกเป็นบางดงบางดอน บางดอนก็ไม่ติดลูก บางดอนก็ดก แบบนี้ โอ้ยถ้าให้ดก สิบยี่สิบไร่นี่ จะเอาไปไหนหมดเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยนู่นน่ะ ดูเยอะมาก เต็มไปหมดจ้ะ แต่ลูกเขายังไม่โตเต็มที่เหมือนที่บอกหลายๆคลิปนั่นแหละค่ะ ถึงจะไม่โตเต็มที่ก็พอได้เล็ม อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายเด้อจ้ะเด้อ ยังอยู่ในป่าอยู่เลย ตกใจ ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาโน่นนะจ้ะ ป่านี้เราเคยมาเก็บประจำจ้ะ ทำไมถึงบอกว่าเก็บประจำ เพราะว่าป่ามันกว้างมาก แล้วมันก็ค่อยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อย ยายเสริญถึงบอกว่า ขอคุยนิดนึงเด้อพี่ๆน้องๆจ้ะอย่าเพิ่งรำคาญกัน เดี๋ยวค่อย ตั้งกล้องเก็บกันยาวๆ อยากจะบอกว่า ทำไม เบอร์รี่ป่ามันใหญ่มันกว้างเราไม่มีคนอื่นมาเก็บเหรอมีจ้ะ อีกอาทิตย์หน้าเด้อค่ะเด้ออีกอาทิตย์หน้า เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นจ้ะมันเพิ่งเริ่มต้นมันจะเก็บยากก็เหมือนยายสนทำคลิปให้ดูนั่นแหละค่ะเบอร์รี่เต็มป่าทำไมเราถึงเอาไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องเดินหาเอา แล้วคนที่บ้านนี้เขาก็ไม่อยากจะมาเดินหาเนาะ เขาดูว่ามันสุกงอมๆดีๆเขาก็ มาเก็บเลย <laughs> ถึงตอนนั้นพี่น้องยายสนกับคุณตาเสยเอาไป กินมัดครึ่งป่าแล้ว ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ตังค์เด้พี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าถ้าอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวจะล่ม ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะไม่ได้ เพราะว่า รอให้คน ชาวบ้านเขาตื่นตัวออกมาน่ะ เบอร์รี่มันก็ไม่พอกันเก็บแล้วจ้ะ ไหนจะไอพี่น้องของเราเก็บไปขายส่งเอพ่อค้าคนกลางในเมืองแล้วก็ส่งขาประจำขายตามอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างกันนี้นะคะ ลงเน็ตขายอะไรอย่างกันนี้ เดี๋ยวนี้มันแข่งกันทำมาหากินแล้ว มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนอุ้ยออกมายามไหนก็ได้เบอร์รี่ ยายกับตาแข็งแรงอยู่ แต่ละปีน่ะ แต่ละฤดูกาลน่ะสองร้อยลังก็ขายได้ แต่เดี๋ยวนี้ เมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าจะได้แค่ ไม่ถึงร้อยดีจ้ะไม่ถึงร้อยลังดี เบอร์รี่หายาก แล้วคนขายเยอะ สมัยก่อนไม่มีคนคนขายเยอะแล้วเราก็ขายแค่สามสิบห้ายูโรลังนึง ของมันก็ไม่แพงขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นราคาก็ เราก็ขายกิโลละสิบเอ็ดยูโรหรือหรือ สิบยูโรค่ะกิโลนึงค่ะ เก็บไปสดๆจากป่าอย่างกันนี้ก็ เอาไปคัดจ้ะ คัดเอาควนเอาอะไรออก ให้สะอาดกล่องลังเราก็ซื้อมา กล่องใหม่ลังใหม่มาเลย แล้วก็จัดส่ง สดๆนี่กลับไปบ้านก็ต้องไปรีบคัดบางทีสามสี่ทุ่มถึงจะได้นอน ทำไมถึงคัดจ้ะ เพราะว่ามัน พวกเราทำมานานแล้วนะคะเนาะก็เลยอยากได้สดๆให้เขา ช่วงนี้อากาศมันร้อนอยู่อากาศมันร้อนมันจะ กลัวผลไม้มันเสียถ้าว่าอากาศมันเย็นอย่างนั้นเราจะเก็บได้ค้างคืนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเลือกก็ได้อะไรอย่างกันนี้แต่อันนี้เราเก็บไปวันต่อวันเลยค่ะ เดินมาจากนู่น เอ้าเขามีแต่เริ่มจากตีนเขาขึ้นเขา แม่ เอาลงเขาแล้วพี่น้องอีทีนี้ นะเสยเอาแต่ยอดยอด เหมือนทุกติ๊บนั่นแหละ มันถึงได้ช้า เห็นตักแม่มๆอย่างกันนี่ก็ไม่เต็มสักที ถ้าไม่ทำอย่างกันนี้รออีกอาทิตย์หน้าก็ คนเยอะเก็บไม่ทันกันจ้ะ ก็จะได้หาป่าใหม่ไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับ
คุณตาบอกสวัสดีครับ กิน แกหิวน้ำต่อจาก อี พี ที่แล้วเด้อจ้ะเด้อ เพิ่งโง่มาหากันคุณตาบอกว่าฉันหิวน้ำจนฉันกินไอ้ ไอ้เบอร์รี่ปากดำหมดแล้วเปรติยาโนตาซิเตนซัวว่ามาริยา ซัวมาริยายาอีหันก็โต ถ้าหิวน้ำก็หยุดพักแบบนี้เด้อ เมื่อปีที่แล้วบอกให้ทิ้งเสื้อตัวนี้พี่ๆน้องๆเคยเข้ามาประจำอาจจะเห็นว่าค่ะเนาะแตกแล้วแตกอีกแกไม่ทิ้งแกบอกว่ายุงมันกัดเหลือบมันกัดไม่ทะลุ เสื้อตัวนี้แกบอกว่ามันกันเหลือบได้ นี่แหละค่ะชีวิตของเราสองตายายจะอยู่ประมาณนี้เหนื่อยก็มานั่งกินน้ำคุยกันก่อน เอากินเข้าไป แซ่บบอกคุณตาอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย <laughs> ก็ต่อสู้ ปากดำปีเหมือนเด็กแล้ว มือแกติดแล้วทีนี้แกก็ใส่ปากแล้วมันก็ไปเลอะหน้าแก เอาน้ำตะปะปะมาเอาน้ำ เหนื่อยก็นั่งคุยกัน เอาเอาปะปะเอา เดี๋ยวจะให้แกหิ้วเอ้ถังที่ว่ามันเต็มสองใบนี่เอาไปรถก่อน แล้วก็ไปเอาน้ำอีกขวดใหญ่มากิน แล้วก็เอาถังมาเพิ่ม ถามว่าเอ้เก็บชั่วโมง หนึ่ง
On aika iso sinun.
โย แกบอกว่าของยายสวนเก็บทำไมได้ลูกแต่ใหญ่ๆก็ยายสวนดู เดินอ้อมโคกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ้อมโคกเป็นหมู่กันเด้อยุดหายเหนื่อยพักก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เพราะว่าเรา ทำกันเก็บกันมาหลาย อี พี แล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พักนิดนึงก็มาคุยกันเล่าสู่กันฟังเด้อหาอยู่หากินเราก็หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละจ้ะอยู่ไหนก็หาอยู่หากิน ยิ่งเอวัยเกษียณเด้อจะบอกอะไรให้วัยเกษียณน่ะยิ่งได้เงินน้อย บางทีบางท่านพี่น้องลูกหลานมาก่อนก็เข้าใจผิดกันเนาะ เออเอาผัวเกษียณแล้วเด้อยังมีเงินมันไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้อมีงานทำน่ะเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ ถ้าเกษียณแล้วน่ะอืมห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละค่ะที่ได้เงินอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ไม่ใช่ว่ายั่วยุเด้อว่าอะไรไม่ใช่ว่าแนะแนวทางเด้ออันนี้เล่าสู่กันฟังสมัยเก่าสมัยแก่สมัยก่อนเราก็อย่างยายสนก็คิดว่าเออเอาผัวเกษียณจะได้มีเงินเยอะไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้อยิ่งเช่าบ้านอยู่เงินไม่พอค่าเช่าบ้านเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วก็มาทำงานหารกันออกค่าเช่าบ้านเด้อจะบอกอะไรให้เอาก็ชมบรรยากาศอื่นต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาพอหอมปากหอมคอแต่ละคลิปเนาะ
พี่น้องเอ้ยดูยายสนได้ถังหนึ่งยายสนก็เล่นทั้งกล้องด้วยถ่ายคลิปไปด้วยกลัวคุณ ตา
Karhu tekee
กลัวกลัวกลัวคุณตาดุ
sama kuin minä.
ที่ไหนได้คุณตาแกก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้วพี่น้องเอ้ยแกไปไม่รอดแล้ว <laughs> ดู ดูรอยแกเก็บจ้ะปลาแหลกเอเล่คนไหนมาที่หลังไม่ได้ดอก <laughs> แกเก็บสเกี้ยงเพราะว่าแกเหนื่อยแล้วแกก็กินอย่างกันนี่แหละโอ้พี่น้องเอ้ยก็มาเป็นเพื่อนกันก็ยังดีเนาะค่ะเนาะแต่ก็ให้คุณตามาเป็นเพื่อน คุณตาก็มาหิ้วให้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนักหนาแกเก็บได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นบอกเหนื่อยก็พักเด้อพ่อใหญ่เด้อ อืมเหนื่อยก็พักไม่ให้หักโหม นี่แหละค่ะ <laughs> ชีวิตเราสองตายายเดี๋ยวไปต่อกันค่ะเดี๋ยวยายสนไปต่ออีกทางนู้นเด้อค่ะเด้อไปบนเขานู่น มุ้งคุณตาก็ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วจ้ะ <laughs> แฝนต้นไม้แล้วมันจะกันยุงได้ไหมนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นสนิมหมดแล้ว <laughs> องก็คือติเสียเสือ กดกะสินุนหัดตัวอ่อนปูอีหันปู ปูอกสา ปูนปูนอกสารตัวละ องก็คือติเสียปิสตาซัวดูเอามาห้อยไว้นี่ เหนื่อยแล้วก็รีแลกซ์เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ เอาไว้ดูเล่นสองตายายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ หนีพ่อใหญ่ก่อน <laughs> เก็บจนป่าแหลกเอเล่แม่ไม่เหลือให้นกกินเลย <laughs> โอ้ยหงึดหลาย <laughs> ไปแล้วเด้อ จะไปหนองนู่นมันเคยมีมันเคยมีอยู่หนองนู่น ตรงนู่นก่อน เก็บไปคุยกันไป ไม่ต้องไปซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นการบันเทิงไปเด้อ จะได้ไม่เหนื่อย <laughs> คนดูก็จะได้ยิ้มได้เนาะพี่น้องเนาะ ยายสนกับพ่อได้หัวเราะต่ออายุเด้อพี่น้องเอ้ย มาแชร์ชีวิตให้กันชมเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากิน <laughs> แต่ละวัน <laughs> โอ้โอ้โอ้จิลม เออ ไปต่อทางนู้น ทิ้งพอเฒ่าไว้ตีนเขาทางนู้นจะได้หิวมากไม้ไป นี่ก็ดกจ้ะ นี่โอ้โห ดูต้นนี่ ถ้าลูกเต็มใหญ่ ใหญ่อย่างกันนี่ ต้นฮักเลยแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มันลูกยังเล็กอยู่จ้ะ ลูกยังเล็กอยู่ ให้พี่น้องชมก่อนเด้อ เดี๋ยวจะได้ตั้งกล้องเก็บจ้า นี่ เยอะอยู่จ้ะ เต็มไปหมด วันแรกที่มาเก็บทิ้งไว้ตรงนี้แหละป่านี่แหละอันนี้ก็เลยมาเก็บ ซ้ำรอยเดิมตัวเองเก็บต่อไปเรื่อย เดินก็กลัวเหยียบลูกหมากไม้ เอากระป้าละย้อนเอ๊ะ กันตะแกไปเล่นโกวะ พอใหญ่เก็บอยู่ตรงโน้นหมุนไปหมุนมาสงสัยแกจะเหนื่อย แกจะเหนื่อยแกก็ หมุนข้างรอบตัวแกเก็บจนว่าเกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บไปสักพักเดี๋ยวค่อยงูไปหาแก กลัวแกเป็นลม ไปไกลกันห่างกันไม่ได้หรอกจ้ะ ต่างคนต่างห่วงกันกลัวกันเป็นลม โทรศัพท์ก็ไม่ให้หมดแบตเด้อ ขายทำแบบนี้ก็เอาเอแบตสำรองมาอยู่ เกิดเราหลงป่า หรือว่าเป็นลมเป็นแรง อุ้ยหลายแถพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่ในหนองนี่ งูเงอก็ไม่กลัวแหละ เดี๋ยวยายสนจะเอดัดแปลงอันนั้นก่อนเด้อดัดแปลงอะไรเอาเกงกันฝน เกงกันฝนแล้วถ้าเราใส่แล้วมันเป็นเหงื่อเราเราจะร้อนเราก็ตัดขามันออกให้มันเหลือครึ่งตัว เอาไว้มานั่งกระตอดเก็บหมักไม้ กลัวงูตอดก้นเอาแต่รองเท้าบูทเรารองเท้าบูทเราสูงอยู่แล้วจ้ะ พูดแล้วอุ้ยลืมเอายากัดงูกัดไอ้ใส่รถมาด้วย พี่น้องลูกหลานมือใหม่เด้อเข้าป่า ซื้อยากันงูกัดเด้อผึ้งตอดผึ้งต่อยอะไรอย่างกันเนี่ยซื้อมาจ้ะ กันงูกัดนั่นแหละ ซื้อมาด้วย ใส่กระเป๋ามา เพราะว่ายายสนเคยมีประสบการณ์มาแล้ว งูก็เจอบ่อย ผึ้งต่อยสามสิบกว่าแม่เกือบน็อก ดีดีที่ว่าไม่แพ้ ไปเก็บเห็ดเหมือนกันเด้อ ไม่ใช่ว่าแต่มาเก็บเบอร์รี่ พกยากันงูกัดไปด้วย แต่ขอโทษขออภัยเด้อ เล่าสู่กันฟังนี่แหละมาหายายสนก็มีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่ง อย่าพากันฉีดน้ำหอมเข้าป่าเด้อจ้ะเด้อ ทำไมถึงบอกว่าอย่าฉีดน้ำหอมเข้าป่าผึ้งมันได้กลิ่นน้ำหอมแล้วมันมาหาเราแล้วมันจะต่อยเอาจ้ะ หลานยายสนไปเก็บเห็ดไปพากันไปเหยียบเอ เจอรังผึ้ง คนอื่นเขาก็พ่นอยู่ดอกแต่หลานยายสนเจอไปหกแม่ฉีดน้ำหอมไปผึ้งมันลุม <laughs> ตรงนี้กระดก อีกอาทิตย์หน้าก็ เก็บง่ายแล้วจ้ะ เพราะมันสุกเต็มที่ เป็นเบอร์รี่ดกๆอย่างกันนี่พี่น้องเอ้ย อยากดึงอายุตัวเองได้สัก อีกสักยี่สิบปีเนาะ รับออเดอร์ไม่อั้น ทำไมถึงบอกว่ารับออเดอร์ไม่อั้น ปีที่แล้วบอกให้คุณตายกเลิกเขา ไม่ไหวจ้ะเบอร์รี่หายากมาปีที่แล้ว บอกตาคืนออเดอร์เขาซะไม่ไหวแล้วขาเข่าก็ไม่ไหว หัวเข่าไม่ไหว แต่ถ้าดกๆอย่างกันนี่ทำไมถึงบอกว่าไหว หนูไหวอยู่แล้ว <laughs> นั่งเก็บพี่น้อง มันดกอย่างกันนี่มันก็ได้นั่งเก็บเงี้ย นู้นคุณตาอยู่ตรงนู้น เก็บไปกับมันไปพี่น้องเอ้ย มันเยอะมันเลยไม่เซ็ง ถ้ามันหายากนะโอ้ มันเซ็งเด้อ อยู่ตรงนู้นเถอะลูกจะล่มไอ้ต้นจะล่ม นะโอ้โห ดำเมี่ยงเลยพี่น้อง แต่ก็เอาไม่หมดทุกลูก ไปข้างหน้าก็ห่วงข้างหลัง ถ้าตรงไหนซุกดีๆน่ะ คุณตาแกเอาจนหมดทุกเม็ดทุกหน่วย <laughs> นั่นแหละถึง แกก็เก็บวน วนตัวแกไปอย่างนั้นแหละ แกก็ไม่ต้องเดินไปไกล แกอยู่แค่บริเวณเดียว ช่วงนี้มันซุกใหม่แกไม่ได้เอาไอ้ที่ตักเป็นด้ามตัก แกกลัวลูกดิบมันติดจ้ะแกก็เลย ใช้กระป๋องแบบยายสนแกก็เลยได้ช้า ถ้าแกเอาเป็นด้ามตักน่ะได้เร็วจ้ะ เก็บเร็วก็กลัวเรดเบอร์รี่ติด แต่เรดเบอร์รี่ติดไปก็ไม่ได้คัดยากหรอกจ้ะ เพราะว่ามันลูกเล็กเอาไปร่อนมันก็หล่น ออกจากตะแกรงแล้ว เอากระคุอยู่ไหนล่ะพี่น้อง คุก็ต้องเอาเป็นสีสีเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาสีเขียวเด้อ สีเขียวปนกับใบไม้หายากเด้ มีคุเขาแจกครั้งหนึ่ง เป็นสีเขียวแม้ เอามามางไว้แล้วก็หาไม่เจอ โอ้ยพี่น้องตรงนี้ ลูกใหญ่แท้ เต็มกระป๋องเราไปเทก่อนเนาะ นะ ลูกใหญ่ๆเลย ดกอยู่จ้ะ เก็บเด่นแต่ของแต่ของก็ยังตะเหลือเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอ่อนสอน ลูกมันใหญ่เป็นไง ฟังเสียงกระป๋องไปเด้อพี่น้องเด้อ บางช่วงบางตอนค่อยคุยกัน บางท่านก็ชอบยายคุยบางท่านก็ไม่ชอบก็ ขอโทษขออภัยถ้าหากผิดพลาดเด้อพี่น้องเด้อ คุยมั่งเงียบมั่งเนาะ ฟังเสียงกระป๋องกับมัน มาเด้อพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเฮ้ย ถึงเวลาเข้าป่าแล้ว เขาแค่ไม่กี่วันเต็มวันแบบนี้พี่น้อง ได้ไปทำงานแล้วจ้ะ โชคดีได้สัญญางานปีนึง นั่นแหละถึงไม่ได้กลับไทยจ้ะ พอช่วงพักงานหยุดงานก็เจอช่วงเบอร์รี่ซุพอดี บอกหลานว่าสามปีเด้อค่อยเจอกันหลานเอ้ย อุ้ย เททีละกระป๋องแบบนี้เต็มกระป๋องตักแบบนี้แป๊บเดียว ก็จะได้ถังอยู่ดอก ดกพี่น้องจ้ะ ดกมาก ดำเมี่ยงไปเลย เนาะ เต็มไปหมด เป็นป่าเป็นดงเลย